คลิปนี้นะครับเรามาพบกับตัว AION HYPTEC HT อีกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Luxury ที่ประตูด้านหลังเป็นประตูปีกนกนะครับ ยกขึ้นเราสามารถติดกล้องหลังได้ไหมคำตอบได้เลยว่าติดได้สบายมากนะครับ คันนี้เขาเลือกกล้องติดรถยนต์ DDPAI Z60 DUAL ที่เขาเลือกกล้องรุ่นนี้เพราะว่า 1. กล้องมีหน้าจอสามารถ set up และตั้งค่าได้ทันที โดยไม่ต้องรอเชื่อมต่อมือถือ 2. กล้องทนความร้อนในเมืองไทยได้ เพราะกล้องใช้แบบ supercapacitor 3. รูปทรงดีไซน์พิเศษ ขนาดเหมาะสม 4. กล้องหน้าให้ความละเอียดแบบ 4K ตามสมัยนิยม และกล้องหลังเป็น Full HD ทรงแคปซูล ติดตั้งภายในรถ ไม่ต้องกลัวกล้องเสียหายจากการโดนความชื้น คันนี้นะครับลูกค้าวิ่งเข้ามาติดตั้งที่หน้าร้านของเราตรงจตุโชตินี่เองนะครับทำการติดตั้งระบบมาตรฐานใช้ช่อง USB ด้านบน ไม่มีการดัดแปลงระบบใดๆของตัวรถดังนั้น ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะทำให้ขาดประกันจากการติดตั้งกล้องติดรถยนต์นะครับ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมทักทายกันก่อน สวัสดีครับ ผมบอลจากพัทธิลาไอทีนะครับ วันนี้เรามาติดตั้งเจ้าตัว AION HYPTEC HT นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Luxury นะครับ Luxury จะเป็นประตูด้านหลังเป็นปีกนกยกขึ้นไปนะครับ ส่วนตัวธรรมดาจะเรียกว่าตัว Premium นะครับ รุ่นนี้มันเหมาะมากสำหรับขับในยุคนี้นะครับ เพราะว่ายุคนี้ต้องเป็นรถ 800 โวลต์แล้วนะครับ เพื่อการชาร์จที่เร็วขึ้น แล้วก็การทำให้อุณหภูมิในการชาร์จต่ำลงนั่นเองนะครับ ก่อนที่จะไปดูตัวกล้องนะครับ ดูพวงมาลัยก่อนนี้เป็นแบบจอยสติ๊กด้วยตามสมัยนิยมเลยนะครับ ควบคุมทุกอย่างจากหน้าจอแล้วก็ใช้จอยสติ๊กในการเลื่อนเมนูต่างๆ มาดูตัวกล้องกันนะครับ ตัวกล้อง DDPAI Z60 นะครับ ติดตำแหน่งซ้ายนะครับ ถึงแม้ว่ากล้องจะอยู่ทางซ้าย แต่ว่ามันเก็บมุมมองได้ทั้งหมดนะครับ การจ่ายไฟใช้พอร์ต USB ด้านบนเลย ไฟพอสำหรับกล้องรุ่นนี้นะครับ ทดสอบมาแล้ว ประตูด้านหลังที่ทุกคนกังวลกันเวลาที่ยกปีกขึ้นไปแล้ว พี่จะเดินสายอย่างไรนะครับคำตอบว่าเดินสายได้สบายมากนะครับ แต่ต้องใช้เวลานิดนึง เพราะว่าเราต้องทำให้รถไม่มีรอยและก็ไม่เลอะด้วยนะครับ ตัว AION HYPTEC นะครับ ส่วนใหญ่พื้นที่ด้านในนะครับ จะเป็นสีอ่อนหรือสีขาวหรือสีบีด เวลาที่เราทำงานต่างๆ เราก็ต้องระมัดระวังจุดนี้ด้วย และในส่วนของการ เก็บสายเข้าตามขอบนะครับ เก็บสายไปทางด้านหลังเนี่ยก็ต้องระมัดระวังชิ้นส่วนต่างๆของรถเป็นรอยด้วยต่างหากนะครับ ตอนนี้ให้มาดูกล้องหน้ากันก่อน กล้องหน้าติดตำแหน่งนี้นะครับ ไม่รบกวนคนขับแน่นอน เนื่องจากคนขับ เวลาที่เราจะหันไปมองกล้องแล้วเนี่ย กระจกมองหลังมันจะบังตัวกล้องเอาไว้นะครับ ตำแหน่งในการบันทึกค่อนข้างโอเคนะครับ สูงไปกว่านี้ตัวฝาครอบ ADAS ด้านขวามือดำๆเนี่ย มันจะเข้ามาบังในตัวกล้องนะครับ ให้ติดอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ ตัวกล้อง DDPAI Z60 นะครับ กล้องหน้าให้ความละเอียดแบบ 4K นะครับ ตัวกล้องยังมีความพิเศษคือเขามี eMMC อยู่ในตัว 32 กิก เพราะว่าเวลาที่ Memory มีปัญหาเนี่ย ตัวกล้องเขาจะมีระบบการจัดการไฟล์ ส่งไฟล์ไปบันทึกที่ eMMC แทน เพื่อความสมบูรณ์หรือ ความปลอดภัยในสิ่งที่เขาบันทึกอยู่ แม้กระทั่ง Memory เสีย เขาก็สามารถเซฟหลักฐานให้เราได้นะครับ ตอนนี้นะครับกำลังเดินสายไปยังด้านหลังนะครับ ตรงฝั่งของตัวประตูปีกนกนะครับ ก็ต้องทำงานอย่างระมัดระวังนะครับ ขั้นตอนนี้ลูกค้าก็ยังออกมายืนดูเลยว่าเราจะเดินสายไปยังไง ถ้าไม่เดินลงด้านล่างนะครับคำตอบคือเดินด้านบนได้ แต่ต้องเดินอย่างระมัดระวังและมีวิธีในการเดินนะครับ การติดตั้งตัวกล้องติดรถยนต์หรืออุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ ในรถใหม่ป้ายแดงหรือรถรุ่นใหม่ๆในท้องตลาดเนี่ย เราต้องมีความระมัดระวังอย่างสูงนะครับ ในเรื่องของการไปเชื่อมต่อระบบไฟของตัวรถนะครับ ในตำแหน่งต่างๆ หรือแม้กระทั่งการเก็บสายหรือคอนโซลอะไรก็ตามนะครับ เวลาที่เราทำไปแล้วเนี่ย เวลามันเกิดความเสียหายแล้วมันจะเกินกว่าสิ่งที่มูลค่าที่เราได้รับนะครับ แล้วก็เราก็จะขาดความเชื่อมั่นจากลูกค้าไปเลยนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมจะระวังเป็นพิเศษนะครับ ก็คือตัวท้ายของตัวรถนี่แหละ เวลาที่เราเข้าไปนั่งนะครับ ในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายเนี่ย ตัวพื้นของ AION HYPTEC เนี่ย เขาจะ ค่อนข้างที่จะอ่อนตรงกลางนะครับ ดังนั้นเวลาที่เรานั่งเนี่ยเราก็ต้องระวังเรื่องของการทำให้พื้นมันยุบลงไปนะครับ นี่กล้องหลังติดแล้วตำแหน่งอยู่ทางนี้นะครับ ไม่ต้องถามว่า DDPAI จะหันหัวขึ้นหรือหัวลงนะครับ ให้ดูเลยว่าลูกศรหันขึ้นหรือหันลง หันตามเขาให้ถูก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ